เปิดชีวิตหนูนาพจนาภรรยาเอไชยามิตรชัย แท้จริงแล้วเป็นลูกเศรษฐี ถูกห้ามแต่งตัวสวย ต้องผ่าลูกหนีตลอด 28 ปีเพราะสามี หลังจากเผยว่ามีภรรยาและลูกแล้วสำหรับลิเกชื่อดังเอไชยามิตรชัย ชีวิตก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะเมื่อก่อนต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่สามารถเปิดเผยตัวได้ในอดีต เพราะหน้าที่การงาน จากลูกสาวเศรษฐีต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ทุกอย่างเพื่อสามี จะบอกใครก็ไม่ได้ และต้องทำตัวโทรมเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยจากแฟนคลับ โดยทางด้านเอไชยามิตรชัยเล่าว่าหนูนานั้นไม่เคยเข้าข้างหลังเวทีลิเกเลยเพราะไม่มีสิทธิ์จนกระทั่งตัวเองได้เข้ามาในวงการบันเทิง ก็อาจมีภรรยาไปเวทีลิเกบ้าง แต่ก็ไปในฐานะที่เรียกว่าให้เขาแต่งตัวเป็นทอมบอยไปเลย หรือให้ไปเป็นคนขับรถ สงสารเขาจับใจ แต่ไม่รู้จะหาวิธีไหนให้ได้อยู่ด้วยกันนอกจากนี้ยังบอกว่าอยากให้เขาคลายกังวลเวลาเราไปทำงาน อยู่ด้วยกันมาไม่มีเรื่องหึงหวงอะไรเลยเมื่อถามว่าความรักทั้งคู่เกิดขึ้นได้อย่างไร หนูนาเล่าว่าเกิดจากแม่ไปดูลิเกแล้วชอบพี่เอ ชอบการแสดง เลยจ้างพี่เอมาเล่น พอได้คุยกันรู้สึกว่าเป็นเด็กดี แม่เป็นคนรักลูก รักมากกว่าลูกอีก รักมาก ลักษณะคือแม่อยากให้เป็นแฟนกัน แม่บอกเด็กคนนี้เป็นเด็กดี ซึ่งก็ได้จองตัวไว้ โดยเอไชยาบอกว่าอยากให้บวชก่อน และจัดงานให้ใหญ่โตเลยทีเดียวซึ่งการจ้างเล่นลิเกครั้งนั้นจึงเป็นจุดพบรัก เมื่อถามว่าแม่รู้ไหมว่าจ้างเขามาและตั้งใจยกลูกสาวให้ เอบอกไม่รู้เพราะเราตั้งใจทำงาน จนหนูนามาเล่าให้ฟังทีหลัง เขาไม่ได้ชอบเราแต่แรก ขณะเดียวกันหนูนาเล่าว่าเตรียมใจมาตลอดว่าเขาจะทิ้งเรา เพราะเขาเป็นพระเอกลิเก เปิดเผยอะไรไม่ได้ คือถ้าวันหนึ่งเขาทิ้งเรา เราจะต้องยอมรับ พยายามไม่รู้สึกอะไรด้านเอไชยากล่าวว่า แต่เขาก็ต้องมั่นใจในตัวเราระดับหนึ่ง ไม่งั้นคงไม่อยู่กันมานานขนาดนี้ เมื่อถามว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาไม่เปิดเผยตัวเลย หนูนารู้สึกอย่างไร เจ้าตัวบอกว่าเสียใจก็มีนะ อึดอัด เราเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวก็เหงา เราก็ต้องอดทน ต้องอยู่ให้ได้